คนย่างมา โอ้ย ถ่ายนกเขาให้เบิ่งเด้อค่ะ เบิ่งเด้อ นกเขามันมาตากแดด สองตัวงอมๆ อยู่ อีกตัวหนึ่งไปทางไหนน้อนี่เนาะ ถ่ายนกเขา ย่างมาใกล้ๆ ย่างมาใกล้ๆ ลูกเอ้ย สิได้ถ่ายเอางามๆ ให้แหน่ ย่างมาใกล้ๆ ย่างมาใกล้ๆ เร็ว เบิ่งนก นกเขาเด้อค่ะเด้อ เบิ่งนกเขานำป้าเดือน นี่ย่างมาใกล้แล้ว ย่างมาใกล้แล้วนี่ โอ้ย นกเขางามๆ อันนี้คือสิแม่นนกเขาชวาเนาะ คันป้าเดือนเดาไปซั่นล่ะ จักแม่นบ่แม่น อันนกเขาแบบนี้ล่ะที่ป้าเดือนจับได้ มันไปหม่งเอาอันกระจกป้าเดือน เบิ่งแหน่ ไต่ง่อมๆ อยู่ สองตัว มันมาหากิน ป้าเดือนได้ถ่ายไว้อยู่หน้าบ้านเนาะค่ะเนาะ โอ้ย เบิ่งแหน่ งามๆ นกเขา เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย นกเขา ย่างมาใกล้ๆ เร็ว สิได้ถ่ายรูป ย่างมาใกล้ๆ ค่ะ ย่างมาใกล้ๆ เท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ นกสิไปก่อน หวัดดีค่ะ อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ มากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าเดือน ที่มาเบิ่งคลิปป้าเดือนก็ขอบคุณหลายๆ ความให้เจริญก้าวหน้าเบิดซุคนเด้อค่ะเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนคือเพิ่นว่านั่นล่ะ หวัดดีค่ะ